สวัสดีครับ ผมเบลจาก Moof สี่สิบเก้า วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋า Nakuru Case นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ไซส์ หก สีนะครับผม อันนี้จะเป็นไซส์ S ส่วนตัวนี้เป็นไซส์ M แล้วก็ตัวสีเหลืองตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับผมก็จะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีชมพูฟ้า สีชมพูเขียว สีแดงน้ำเงิน สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีดำครับสำหรับตัวฝาด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น พี ซี ผสม เอ บี เอส แล้วก็ตัวผ้าข้างๆด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นผ้า พี วี ซี เคลือบกันน้ำแล้วก็เสริมให้มันหนาพิเศษนะครับ ก็จะได้กันน้ำได้ด้วยแล้วก็ทนทานด้วยครับตัวนี้ก็จะพิเศษนิดนึงครับ ตรงที่ว่ามันสามารถเลือกได้ระหว่างเราจะถือแบบนี้ หรือว่าเราจะสะพายเป็นตัวเป้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็วิธีการเปิดของมันจะต้องเปิดจากฝั่งที่สะพายนะครับ มันก็จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามันจะสามารถกันเวลาแบบเราสะพายแล้วกลัวคนจะมาเปิดซิปกระเป๋าเราขโมยของอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำได้ยากเพราะว่ามันต้องเปิดจากตัวด้านหลังเรา ส่วนข้างในของมันจะเป็นอย่างนี้ ด้านบนจะเป็นตะข่าย สามารถเปิดได้แล้วก็เก็บพวกของชิ้นเล็กๆอย่างพวกสายชาร์จมือถือหรือว่าอุปกรณ์อาบน้ำนี้ก็ได้ครับ ด้านในก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองจัดกระเป๋าไปเที่ยวสัก สองสาม วันให้ดูนะครับ ว่ามันจะจุของได้เท่าไหน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นกระเป๋ารองเท้านะครับ ก็ใส่ลงไปก่อนได้เลย แล้วก็มีพวกกระเป๋าเสื้อผ้าที่ว่าม้วนไว้แล้วใส่ได้ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ นี่ของใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์อาบน้ำอย่างพวกแปรงสีฟันยาสีฟัน แล้วก็อันนี้ใส่พวกกางเกงได้นะครับ แยกกันระหว่างเสื้อกับกางเกง ตัวนี้ก็จะเห็นว่ายังเหลือพื้นที่อยู่ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างอันนี้ AirPods สายชาร์จ power bank นะครับ แล้วก็พื้นที่ยังเหลือผมก็ใส่ iPad ของผมไปด้วย ตรงนี้ แล้วก็ปิดได้เลย สำหรับที่เราเพิ่งแพ็คไปก็เป็นไซส์ M นะครับ เป็นตัวนี้ไซส์กลางก็จะเหมาะสำหรับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นไซส์ S ตัวนี้จะเหมาะประมาณ หนึ่งถึงสาม วันสำหรับการแพ็คไปต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าที่จริงตัวนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าพื้นที่ของกระเป๋าเนี่ยมันก็เพียงพอต่อชีวิตประจำวันที่ว่าจะใส่แค่พวกกระเป๋าตั้งมือถือแฟ้มเอกสารหรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ตามครับอันนี้เป็นไซส์ L นะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ตัวเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าไปอยู่ประมาณสักเจ็ดวันขึ้นไป สิบ วันขึ้นไปอย่างนี้เลย เพราะว่าใบเนี้ยจะใหญ่มาก แล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นคนใช้บ่อยๆก็คือเอาไปใส่พวกอุปกรณ์ อย่างพวกขาตั้งกล้อง กล้อง หรือว่าเป็นอุปกรณ์ดำน้ำอะไรพวกนี้ได้เลย เพราะว่าใบเนี้ยใหญ่จริงๆ แล้วก็ทนทานแล้วก็กันน้ำด้วยครับ ถ้าให้เทียบตัวกระเป๋าเป็นตัวเลขนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้ สิบแปด นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ ยี่สิบสอง นิ้ว ก็จะใหญ่กว่ากระเป๋าเดินทางไซส์เล็กที่ใช้ carry on เลยครับ สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะครับ ก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของมันก็คือเราทั้งสะพายได้ แล้วก็เวลาที่เราไม่อยากสะพายเนี่ย เราก็ลากกระเป๋าเดินทางอยู่ก็สามารถเอาไปเสียบตรงคันชักของมันได้เลย เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ด้านหลังของตัวนี้มันจะมีแฮนด์จับอยู่ แล้วก็เกี่ยวได้เลย เท่านี้ก็สามารถลากไปไหนมาไหนได้แล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกระเป๋ารุ่น Nakuru Case สำหรับใครที่สนใจอยากได้รับข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ทาง Line Facebook Instagram หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท มูฟ สี่สิบเก้า ดอท คอม ได้เลยนะครับ และยังสามารถติดตามเราได้ทางช่อง YouTube Channel Moof สี่สิบเก้า ได้อีกนะครับสำหรับใครที่อยากได้รีวิวเพิ่มเติมสามารถดูทางช่องทางนั้นได้เลย ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมต้องลาไปก่อน ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ